สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผม มีแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่ง สถิติดีมากๆนะครับผมเนาะ มีพี่น้องหลายคนครับผมถามหากันเข้ามาหลายครับผมเนาะ กับแนวทางของเลขชุดนะครับผมเนาะ พี่น้องถามหากันเข้ามาเยอะนะครับผมเนาะ นี่เบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผม เข้า 3003 อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขมันหลายตัว เบิ่งหลายตัวซื่อๆ เบิ่งทรงมันหลายตัว แต่ว่าก็บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่งวดที่ผ่านมาเข้า 30 นะครับผมเนาะ ลองเบิ่งครับผม สถิติก็ดีอยู่ครับผมเนาะ พี่น้องหลายท่านถามหากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับผมเนาะครับผมเนาะ นี่มันเป็นแบบใด แนวทางชุดนี้เป็นหยังพี่น้องเฮาคือตามกันหลาย คือถามหากันหลายครับแท้ว่าซั่น มีคนถืกนำเพิ่นหลายชุด หลายคนอยู่ครับผมงวดนี้เนาะ นี่ เอานี่งวดนี้บาดนี้ 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับผม สำหรับเลขชุดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมเนาะ นี่งวดก่อน งวดก่อนครับผม อันนี้งวดนี้พี่น้องครับผม นี่เปรียบเทียบให้กันเบิ่งเห็นกันชัดๆ ไปกันโลดนะครับผมเนาะ เบิ่งกันดีๆ ครับผมเนาะ บ่มีปิดบังอิหยังก็ได้ครับผมเนาะ บ่มีแม่นหลังหวยออกครับผมเนาะ ออกจังใด เข้าจังใด มาจังใด ให้จังซั่นพี่น้องครับผมเนาะ ได้ก็คือได้ หลุดก็คือหลุดพี่น้องครับผม เอาใจวัดกันโลดพี่น้องครับผมเนาะ อย่างน้อยๆ เฮาก็บ่ได้มีค่าเสียหายอิหยังให้กันพี่น้องครับผม บ่ได้เสียเงินเข้ากลุ่มเด็ดขาดพี่น้อง ให้ฟรีๆ ให้ด้วยใจพร้อมครับผมเนาะ นี่ เอางวดนี้มาเบิ่งกันนะครับผมเนาะ 16 กรกฎาคม 2567 เด่นที่สุดคือ 4 พี่น้องครับ ตัวเด่นรองคือ 7 พี่น้องครับผมเนาะ เด่นคือ 4 เด่นสุด 4 เด่นรอง 7 ครับผม ชุด 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เต็งโต๊ดพี่น้องครับผม จัดให้ 485 487 489 785 745 789 เห็นบ่ นี่เด่น 4 นี่ครับผมเนาะ เห็นบ่ เด่น 4 เพิ่นให้นี่ 4 อยู่หลักร้อยครับผมเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ล่ะ ก็บ่หลายตัวในชุด 7 ก็นี่ ก็สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ชุด 3 ตัว 7 เด่น 7 เด่น 4 อยู่นี่ เห็นบ่ครับผมเนาะ บาดนี้ชุด 2 ตัวพี่น้องครับผม ชุด 2 ตัว มีเด่น 0 เด่น 6 เด่น 9 เด่น 5 ครับผมเนาะ เด่น 0 เด่น 6 เด่น 9 เด่น 5 เห็นบ่ มีอยู่เลขอยู่สี่ชุด เห็นบ่ครับผมเนาะ เด่น 0 ก็ 40 80 70 เด่น 6 ก็ 46 86 76 เด่น 9 ก็ 49 89 79 เด่น 5 ก็ 45 85 75 พี่น้องครับผมเนาะ นี่ เอาบาดนี้ พี่น้องมัก 0 พี่น้องงวดนี้ถ้ามัก 0 เด้อ ถ้ามัก 0 เอาชุดนี้ไปเล่น สามชุดนี้ ถ้ามัก 6 ก็สามชุดนี้ไปเล่น ถ้ามัก 9 ก็สามชุดตัวนี้ไปเล่น ถ้ามัก 5 5 หยังล่ะเหรอ ว่าซั่น มาถามผมนี่ เอาสามนี่แหละ ถ้ามัก 5 พี่น้อง นี่ ผู้ใดคิดยากอยู่ โอ้ย อยากมา 9 เด้ บ่รู้ว่าเหยียบ 9 หยังว่าซั่น นี่ เอา 9 นี่ไปใส่นี่เนาะ สามชุดนี้ไปเล่นเลยพี่น้อง ถ้ามัก 0 บาดนี้ 0 หยังล่ะแอดว่าซั่น ก็มีแต่ 0 แท้ว่าซั่นว่า เอานี่ สามชุดนี้ไปได้ 40 80 70 นะครับผม มาแท้ๆ บ่ชุดใดก็ชุดหนึ่งในนี่ ตามความมักของเฮา ตามดวงเฮาพร้อมพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะนะครับผม อธิบายให้ฟังแล้วครับผมเนาะ หลายชุด โอ้ หลายงวดที่ผ่านมา มันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เข้าดีทุกงวด แต่ว่านี่เขาอยู่ตรงไหนตอนนั้นล่ะ นะครับผมเนาะผมก็บ่รู้แต่ว่าตามใจเฮามักก็สั่นเฮามักศูนย์เฮาก็เล่นไปศูนย์งวดนี้เนาะถ้ามักห้าเฮาก็เล่นห้าไปงวดนี้ตามนี้พี่น้องครับผมเนาะนี่แหละเอาตามความมักความชอบของเฮาหรือว่าผู้ใดจะไปเล่นเบิดถ้ามันเป็นแต่ได้กำไรก็เอาไปครับผมเนาะ เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาพิจารณาเอาทุกตัวเลขทุกข้อมูลทุกแนวทางมีเขาไม่หลุดพี่น้อง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผมเนาะเอาพิจารณาขอคักครับผมเอาเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมพี่น้องครับผมฝากไว้นำได้ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดหัวใจเป็นกำลังใจผมพร้อมครับผมเนาะอย่าลืมกดติดไว้ครับผมแนวทางของผมนะครับผมเนาะแนวทางฮานอยพัฒนาโอฮานอยมีให้ลุ้นทุกมื้อครับผมเนาะลาวพัฒนาก็มีได้ก็เข้าได้รุดได้ก็ถือว่าโอเคอยู่กับพอได้ลุ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้แหละครับผมผู้ใดมาก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมอยู่ดีมีแฮง มันๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม